วันนี้เวลา 17:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ลานอิสรภาพ 109 อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายเลิกชัยเพชรมุนี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทอง พลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 และพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆ โดยโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หล่อด้วยโลหิตสำริดนอก ขนาดความสูง 109 เมตร พระอิริยาบถทรงยืนหลังน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคาร1องค์ และขนาดความสูง 15.40 เมตร ในพระอิริยาบถเดียวกัน พระอิริยาบถทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง และพระอิริยาบถทรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธหัตถีรวม3องค์ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนโครงการ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการแบบจำลองภูมิทัศน์การจัดสร้าง ความสำคัญและความเป็นมาของโครงการ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในพระอิริยาบถต่างๆ รวมถึงขั้นตอนการจัดสร้าง โดยจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง ตลอดจนเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริง ให้กับประชาชนชาวไทย เกิดความสำนึกรักแผ่นดิน ภาคภูมิใจในเกียรติประวัติ เกียรติภูมิ ศักดิ์ศรีของประเทศชาติและบรรพบุรุษ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงที่พร้อม